วันนี้เรามาดูข้อพระคัมภีร์ที่คริสเตียนชอบที่สุดบทหนึ่งเลยนะคะอยู่ในสดุดีบทที่ 23 หลายคนท่องได้แล้วนะคะแล้วก็บางคนสามารถที่จะท่องกลับหลังขึ้นมาข้างหน้าได้ด้วย ดังนั้นนี่เป็นข้อพระคัมภีร์ที่เป็นสิ่งที่ ปลอบโยนใจเราแต่ว่าข้อพระคัมภีร์ไม่ได้มีเพียงแค่ปลอบโยนใจเราเท่านั้นพระเจ้าประทานพระวจนะของพระองค์ไว้เพื่อที่จะให้เราได้รู้ว่านี่คือสิ่งที่พระองค์สัญญาเอาไว้จริงๆพระองค์ตั้งใจที่จะทำให้กับเราด้วยดังนั้นนะคะเราดูตั้งแต่ข้อ1ด้วยกันแต่วันนี้เราจะเน้นบางข้อนะคะ สดุดีบทที่23ข้อ1นะคะพระเจ้าทรงเลี้ยงดูข้าพเจ้าดุจเลี้ยงแกะข้าพเจ้าจะไม่ขัดสนพระองค์ทรงกระทำให้ข้าพเจ้านอนลงที่ทุ่งหญ้าเขียวสดและพระองค์ทรงนำข้าพเจ้าไปริมน้ำแดนสงบทรงฟื้นจิตวิญญาณของข้าพเจ้าพระองค์ทรงนำข้าพเจ้าไปในทางชอบธรรมเพราะเห็นแก่พระนามของพระองค์แม้ข้าพระองค์จะเดินไปในหุบเขาเงามัจจุราชข้าพระองค์ไม่กลัวอันตรายใดๆเพราะพระองค์ทรงสถิตกับข้าพระองค์คทาและธารพระกรของพระองค์เล้าโลมข้าพระองค์พระองค์ทรงเตรียมสำรับให้ข้าพระองค์ต่อหน้าต่อตาศัตรูของข้าพระองค์ พระองค์ทรงเจิมศีรษะข้าพระองค์ด้วยน้ำมันขันน้ำของข้าพระองค์ก็ล้นอยู่แน่ทีเดียวที่ความดีและความรักมั่นคงจะติดตามข้าพเจ้าไปตลอดวันคืนชีวิตของข้าพเจ้าและข้าพเจ้าจะอยู่ในพระนิเวศของพระเจ้าสืบไปเป็นนิจอาเมน นี่เป็นข้อพระคัมภีร์ที่หลายคนเอาไว้ท่องนะคะเพื่อที่จะบอกให้กับตัวเองได้รู้ว่า เรามีพระเจ้าผู้ทรงจัดเตรียมให้กับชีวิตของเราพระองค์จะเลี้ยงดูให้กับเราอยู่เสมอเราจะไม่ขัดสนแล้วก็มีนักเทศน์หลายๆคนนะคะก็เอาไปอธิบายให้เราฟังด้วยว่าพระองค์เป็นเหมือนกับผู้เลี้ยงแกะนั่นเองและเราก็เหมือนแกะได้ไปอยู่ริมน้ำแดนสงบนั่นหมายถึงไม่มีอันตรายใดๆอยู่ที่ทุ่งหญ้าเขียวสดเพราะว่าเรากินอิ่มหนำนอนลงได้เรียบร้อยแล้วนะคะแต่วันนี้ดูต่อไปนะคะนี่เป็นข้อที่ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้เมื่อน่าจะเป็นปีมาแล้วหญิงได้แบ่งปันไปแล้วแต่ว่า เป็นเรื่องดีนะคะที่เราจะสามารถนำข้อพระคัมภีร์เดิมๆมาตอกย้ำให้กับความเชื่อของเราอีกข้อ4บอกว่าแม้ข้าพระองค์จะเดินไปตามหุบเขาเงามัจจุราชข้าพระองค์ไม่กลัวอันตรายใดๆชีวิตเราเคยเดินไปในหุบเขาเงามัจจุราชไหมคะ บางครั้งเหมือนนะคะอย่างเช่นเวลาค่าไฟมา หุบเขาเงามัจจุราชโผล่ทันที เวลาที่ค่าผ่อนรถมา เวลาที่เราจะต้องผ่อนบ้านเวลาค่าเทอมลูกมา เวลาที่เราได้ยินข่าวจากคุณหมอ ว่าอาการของเราไม่ปกติร่างกายของเรามันไม่เหมือนกับที่ควรจะเป็น เวลาที่เราได้ยินมาว่า ใครมีข่าวไม่ดีหรืออะไรก็แล้วแต่ นั่นคือหุบเขาเงามัจจุราชในชีวิตของเรา บางครั้งเรารู้สึกว่าจะเดินไปได้ยังไงจะฝ่าฟันไปได้อย่างไร แต่พระคัมภีร์บอกว่าข้าพระองค์ไม่กลัวอันตรายใดๆดาวิดบอกว่าไม่กลัวทำไมถึงไม่กลัวเพราะเขารู้อะไรบางอย่าง ทำไมคนเราถึงกลัวทุกวันนี้เพราะเราไม่รู้ว่าข้างหน้าจะเป็นยังไง อย่างเช่นสมมุติว่าเราบอกว่ามีเดี๋ยววันนี้เลิกโบสถ์จะมีคนที่เป็นอริกับเราเนี่ยจะมารอหน้าโบสถ์ มันคืออนาคต มันยังไม่เกิดขึ้นเรายังไม่รู้เลยว่าเขาจะมาทำอะไรเขาจะมาจริงหรือเปล่าหรือว่าจะเกิดอะไรขึ้นตอนนั้นแต่เรากลัวแล้ว และเราก็จะจินตนาการต่อไปว่าเขาจะมาทำร้ายบ้างเขาจะมีปืนมาบ้างหรืออะไรก็แล้วแต่เรากลัว และเราอยู่ในประเทศที่เราเข้าใจได้ง่ายเรื่องความกลัวเพราะว่าหลายครั้งก่อนออกเดินทางไปต่างจังหวัดโดยเฉพาะนี่ใกล้สงกรานต์แล้วจะเห็นบางคนนะคะก้มกราบล้อ ก้มกราบยางเอาดอกไม้ไปแปะทุกส่วนเอาแป้งไป จิ้ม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 เป็นลายต่างๆนะคะขับรถไปเรานึกว่าเขาทักทายเราหรือว่าเขาเรียกใครหรือว่ามีอุบัติเหตุจะเปล่าเราจะได้ยินเสียงปิ้นปิ้นปิ้นตลอดทางโดยเฉพาะเมื่อเราขับผ่านป่าผ่านเขา เพราะเขากลัวว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเขาไม่ทำอย่างนั้นจะเป็นยังไง แต่ดาวิดรู้ว่าดาวิดไม่ต้องกลัว เพราะอะไรเขาถึงรู้ว่าเขาไม่ต้องกลัว นี่ยังไม่เกิดขึ้นเลยในข้อ4บอกว่าแม้จะต้องเดินไปซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้เดิน แม้จะต้องไปก็ไม่กลัวอันตรายใดๆเพราะอะไรเพราะพระองค์สถิตกับข้าพระองค์ ดาวิดมั่นใจว่าพระเจ้าสถิตอยู่ด้วย คริสเตียนมีพระเจ้าอยู่ข้างในแล้วเราได้รับการบังเกิดใหม่พระวิญญาณของพระเจ้าอยู่ภายในเราแล้วแต่เรากลัวว่าพระเจ้าทิ้งเราไปไหนและเราก็อธิษฐานพระเจ้าพระองค์ทอดทิ้งลูกไปแล้วเหรอ พระองค์ค่าน้ำ150 บาทมาแล้ว พระองค์อยู่ที่ไหนแต่ดาวิดถึงขั้นจะต้องไปตรงไหนแล้วเขาบอกเขาไม่กลัว เขารู้ว่าพระเจ้าอยู่กับเขา วันนี้เราเผลอโมโหด่าคนที่ขับรถปาดหน้านิดนึงเสร็จแล้วเราก็บอกว่าโอ้ พระเจ้าทิ้งเราไปแน่เลยพระเจ้าต้องไม่รักเราแล้วเราไม่น่ารักเลย คุณรู้จักพระเจ้าดีพออย่างที่ดาวิดรู้จักหรือเปล่า ดาวิดยังไม่ได้รับการบังเกิดใหม่พระวิญญาณยังไม่ได้อยู่ข้างในเขาแต่เขารู้ว่ายังไงพระเจ้าก็อยู่ด้วยคุณรู้หรือเปล่าว่าพระเจ้าอยู่ด้วยเมื่อเวลาที่หมอเรียกคุณมาคุยและบอกว่าอาการคุณเป็นแบบนี้ คุณรู้หรือเปล่าว่าพระเจ้าอยู่ด้วย และพระเจ้าอยู่เพื่ออะไร บางคน ไม่เข้าใจว่าที่พระเจ้าอยู่ด้วยพระองค์มีพระประสงค์อะไรให้กับชีวิตและพระองค์ต้องการจะดูแลมากขนาดไหนนึกว่าอยู่ด้วยคล้ายๆเวลาเพื่อนเรามานั่งอยู่ด้วยไปหาหมอด้วยกันนะเพื่อนไปนั่งพอหมอกล่าวคำอะไรต่างๆออกมาก็เหมือนเพื่อนเราเฮ้ย ทำใจดีๆไว้นะ เฮ้ยยังไงเราก็ยังอยู่นะแต่ทำอะไรไม่ได้ช่วยอะไรไม่ได้ พระเจ้าอยู่ด้วยพระองค์สถิตอยู่ตรงนั้นพระองค์เป็นมากกว่าแค่นั่งเป็นเพื่อน พระองค์รู้ว่า ร่างกายของเราเป็นยังไงพระองค์รู้ว่าสถานการณ์ของเราเป็นยังไงพระองค์ไม่ใช่แค่รู้เท่านั้น พระองค์มีทางออกให้และพระองค์มีแผนที่ดีแผนเพื่อสวัสดิภาพให้กับเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ที่เรามีกับคนอื่นเรื่องสุขภาพเรื่องการเงินเรื่องการปกป้องคุ้มครองเรื่องสติปัญญาเรื่องของอะไรก็ตาม พระองค์ไม่ได้อยู่แค่นั่งเป็นเพื่อนแต่พระองค์อยู่เพื่อที่จะประทานสิ่งเหล่านั้นให้ ในข้อเดียวกันดาวิดบอกว่าคทาและธารพระกรของพระองค์เล้าโลมข้าพระองค์เป็นการปลอบโยนใจถ้าจะต้องเดินไปในหุบเขาเงื้อมมัจจุราชเริ่มต้นข้อหนึ่งดาวิดบอกว่า เลี้ยงดูดูแลเหมือนเลี้ยงแกะ คทาและธารพระกรมีเอาไว้เพื่อที่จะคอยปกป้อง ถ้าแกะเดินหลงไปไหน ไม้ที่มันเป็นขออย่างนี้ค่ะเอาไว้ช่วยเกี่ยวคอไม่ใช่เอาไว้ตีขาแกะให้หักนะคะบางคนมองภาพผิด เอาไว้ช่วยเกี่ยวเกี่ยวดึงดึงกลับมาหน่อย อย่าให้ไปไกลกว่าเส้นทางที่ควรจะไปและเมื่อมีสัตว์มีอันตรายเข้ามาไม้อันนี้เอาไว้เพื่อที่จะเหวี่ยงคอยไล่หรือคอยทำร้ายสัตว์ที่จะเข้ามาทำร้ายฝูงแกะ ดังนั้นดาวิดรู้ว่าตัวเองเป็นเหมือนกับแกะของพระองค์พระองค์ไม่ใช่แค่เลี้ยงดูดีเท่านั้นแต่ถ้าเกิดจะต้องฝ่าฟันหรือจะต้องเดินผ่านไปในจุดที่มันมีความอันตรายดูแล้วน่าสะพรึงกลัวอันตรายถึงตัวไหมถ้าพูดตรงๆก็ไม่ได้ถึงนะ เดินเข้าไปในหุบเขาเงามัจจุราชมันมืดมันสูงมันใหญ่มันดู ไม่รู้มีอะไรบ้างมีแบบแววตาแวบๆสีแดงๆเป็นค้างคาวเป็นอะไรอยู่ตามนั้นแต่อันตรายถึงตัวไหมเปล่ายังไม่ถึง และเขารู้ว่ายังไงก็ไม่ต้องกลัวด้วย เพราะพระเจ้าอยู่ด้วยพระองค์มีอาวุธที่จะช่วยปกป้องคุ้มครอง ดังนั้นไม่กลัว คุณกลัวอะไรอยู่หรือเปล่า คุณกำลังกลัวอยู่หรือเปล่าว่า เดือนนี้ ค่าใช้จ่ายจะพอใช้ไหม เดือนหน้าลูกจะเปิดเทอมแล้ว สงกรานต์นี้จะกลับไปเยี่ยมครอบครัวจะมีเงินไปที่จะ ไปเลี้ยงดูไป เป็นของขวัญให้กับคนที่อยู่ต่างจังหวัดได้ยังไงบ้างเดินทางจะปลอดภัยไหม กลัวไหมเวลาที่หมอนัดเพื่อที่จะเข้าไปคุยรายละเอียดบางอย่าง คุณไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้นถ้าคุณรู้จักพระเจ้า ข้อพระคัมภีร์เหล่านี้ไม่ได้มีเอาไว้เพียงเขียนให้มันมีพระคัมภีร์หนาๆแต่ว่ามีเอาไว้เพื่อที่จะบอกความจริงให้กับเราได้รู้ว่าพระองค์สถิตอยู่ด้วยมีข้อพระคัมภีร์เยอะมากนะคะ ข้อดีของการที่เราบันทึกเอาไว้ใน YouTube ก็คือคุณจะได้กลับไปเปิดแล้วก็พอสฟังได้หญิงจะบอกข้อพระคัมภีร์ค่อนข้างเร็วนิดนึงถ้าจดทันจดเอาไว้ถ้าจดไม่ทันไปเปิดดูต่อเอานะคะเป็นข้อพระคัมภีร์ที่บอกเอาไว้ว่ายังไงพระเจ้าก็ไม่มีวันละทิ้งเราไปไหน เฉลยธรรมบัญญัติบทที่31ข้อ6เฉลยธรรมบัญญัติบทที่31ข้อ8โยชูวาบทที่1ข้อ5 1พงศ์กษัตริย์บทที่8ข้อ57 1พงศาวดารบทที่28ข้อ20สดุดีบทที่37ข้อ28สดุดีบทที่94ข้อ14อิสยาห์บทที่41ข้อ17อิสยาห์บทที่42ข้อ16ฮีบรูบทที่13ข้อ5พระเจ้ารู้ว่าธรรมชาติของมนุษย์กลัวมากว่าพระองค์ผู้ทรงสามารถที่จะอวยพระพรได้ปกป้องคุ้มครองมีแต่แผนเพื่อสวัสดิภาพไม่ใช่เพื่อทุกขภาพพระองค์ผู้ทรงเป็นพ่อที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักมั่นคงผู้ทรงประทานทุกอย่างให้ด้วยใจกว้างขวาง กลัวว่าพระองค์จะหนีไปไหนพระองค์ต้องย้ำครั้งแล้วครั้งเล่าครั้งแล้วครั้งเล่าว่าพระองค์ไม่ไปไหนนะพระองค์ไม่หนีไปไหนหากคุณทำผิดพลาดขอโทษพระองค์กลับใจใหม่ และไม่ต้องกลัวว่าคุณทำพลาดแบบไม่รู้ตัวเลยเดี๋ยวพระองค์หนีไปเพราะคุณไม่ได้สารภาพพระองค์ไม่ไปไหนพระองค์อยู่ด้วยและพระองค์ไม่ได้แค่นั่งเป็นเพื่อนแต่พระองค์อยู่เพื่อที่จะช่วยเหลือและการช่วยเหลือไม่ใช่เพิ่งเกิดขึ้นณขณะนั้นพระองค์ไม่ได้นั่งฟังคำรายงานของหมอและตกใจไปพร้อมกับคุณพระองค์ไม่ได้เห็นค่าไฟค่าน้ำและตกใจไปพร้อมกับคุณพระองค์รู้ก่อนหน้านั้นแล้วและพระองค์จัดเตรียมให้เสร็จเรียบร้อยแล้วการรักษาเสร็จไปตั้งแต่ 2,000 ปีที่แล้วบนองค์พระเยซูคริสต์การจัดเตรียมทั้งหมดมีเอาไว้ตั้งแต่วันที่พระเยซูคริสต์ทรงถูกตรึงไว้บนไม้กางเขนพระองค์ทรงยอมยากจนเพื่อให้เรามั่งมีคนมั่งมียังไงก็มีใช้มีกิน พระองค์บอกแล้วว่าพระองค์ให้ทูตสวรรค์ปกป้องคอยดูแลเราเอาไว้ ดังนั้นพระองค์อยู่ตรงนั้นไม่ใช่พระองค์จะตกใจกับคุณไปด้วยว่า มีเหตุการณ์เกิดขึ้นให้คุณรู้เอาไว้ว่าที่พระองค์อยู่ตรงนั้นเพื่อจะบอกให้รู้ว่า พระองค์ดูแลหมดแล้ว พระองค์จัดการไว้แล้วแผนที่พระองค์มีเอาไว้ให้อยู่เรียบร้อยแล้วพระมารจะจัดการจะแกล้งคุณเหรอ ไม่ใช่เรื่องยากเลย เพราะอะไรเพราะพระองค์ให้คนมาประกาศเรื่องพระเยซูกับคุณไปแล้วคุณรับความรอดไปแล้วดังนั้นการปกป้องคุ้มครองสันติสุขความรักความเมตตาการดูแลการช่วยกู้กันจัดเตรียมการรักษามันเป็นของคุณเสร็จแล้ว ดังนั้นไม่ต้องกลัวแล้วถ้าจะบอกว่ามารมันเข้ามาตรงนั้นผีมันเข้ามาตรงนี้คนนั้นจะรังแกคุณรับความรอดแล้วดังนั้นทุกอย่างที่พระองค์จัดเตรียมไว้ให้ไม่ใช่กำลังจะเกิดขึ้นแล้วพระองค์จัดให้เสร็จแล้วพระองค์บอกโอ๊ยไม่ต้องกลัว ถ้าวันนี้เลเนียมาถามว่ามามี แล้วเขาจะเรียนจบไหมแล้วถ้าหญิงบอกว่าเลเนีย ค่าเทอมมามีจ่ายจนจบด็อกเตอร์ไปเรียบร้อยแล้วคือจ่ายหมดแล้วว่า ไม่ใช่ว่าเดี๋ยวเทอมหน้าไปจ่ายนะ จ่ายหมดแล้วบ้านซื้อให้แล้วลูก ซูเปอร์มาร์เก็ตมามี ทำ list แล้วก็ส่งเงินให้กับเขาไปหมดเรียบร้อยแล้วตลอดทั้งชีวิตหนูมีกินแน่ๆเขาจะกลัวอะไรอีก ถ้ามันเสร็จไปแล้วไม่ต้องกลัวแล้ว พระองค์ทำให้คุณเสร็จเรียบร้อยแล้วพระองค์อยู่ตรงนั้นด้วยแล้วและ แถมให้อีกนิดนึงนะคะในบทเดียวกันนี้ดูข้อ5ด้วยกันนะคะสดุดีบทที่23ข้อ5พระองค์เตรียมสำรับให้ข้าพระองค์ต่อหน้าต่อตาศัตรูของข้าพระองค์ มารอยากจะเข้ามาลักมาฆ่าและทำลาย ลักขโมยเอาสันติสุขไปจากชีวิตของคุณ อยากจะเอาทุกอย่างออกไปจากชีวิตของคุณอยากจะทำลายคุณให้ป่นปี้และถ้ามันฆ่าคุณได้มันจะฆ่าคุณซะ แต่มันทำไม่ได้มารมันได้แค่เหลือแค่คำโกหกอย่างเดียวเท่านั้น และไม่ว่ามันจะโกหกขนาดไหนเสียงมันจะดังเป็นฟ้าผ่าขนาดไหนพระองค์บอกว่าไม่ต้องกังวล มานั่งกินด้วยกัน กินเยาะเย้ยมันซะ กินให้หนำใจเลย สำรับที่พระองค์จัดเตรียมไว้อย่างดีวางไว้ต่อหน้าต่อตาศัตรูเลยมันอยากจะทำอะไรล่ะ มันจะทำร้ายเราไม่เป็นไรมันจะทำร้ายผ่านทางคนที่เป็นมนุษย์ด้วยกันงั้นสำรับที่พระองค์จะเตรียมไว้ให้เดี๋ยวชวนคนที่มารใช้นั่นแหละมาร่วมสำรับด้วยกันเลยละกัน เป็นพระพรให้กับเขาไปด้วยเลยให้เขาได้ลิ้มรสพระเจ้าด้วยกันเลยดีกว่าเปลี่ยนให้เขามาอยู่ฟากนี้ด้วยกันเลยดีกว่าสิ่งดีๆที่เรามีอยู่ที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้ให้กับเรา เรานำไปช่วยเหลือคนอื่นด้วย แต่อย่างไรก็ตามวันนี้อยากจะ เน้นย้ำให้คุณได้รู้นะคะว่าพระเจ้าทรงอยู่กับคุณด้วยแม้ว่ายังไม่เกิดขึ้นแต่แม้ว่าวันใดต้องเดินผ่านไปในหุบเขาเงามัจจุราช ไม่ต้องกลัวพระองค์อยู่ตรงนั้นคาถาและทานพระกรของพระองค์พระสัญญาและทุกสิ่งที่พระองค์ทำเอาไว้ให้ อยู่ตรงนั้นเพื่อที่จะคอยปลอบโยนใจว่าพระองค์ทำให้เสร็จเรียบร้อยแล้วหากคุณเป็นคริสเตียนแล้ว ทุกอย่างที่คุณกำลังโหยหาที่คุณกำลังหวาดกลัวว่าคุณจะไม่ได้รับพระเจ้าจะเตรียมให้เสร็จเรียบร้อยอยู่ต่อหน้าต่อตาคุณเรียบร้อยแล้วข้อ6บอกว่าแน่ทีเดียวที่ความดีและความรักมั่นคงจะติดตามข้าพเจ้าไปตลอดวันคืนชีวิตของข้าพเจ้า ความดีของพระองค์ทุกส่วน พระองค์อดทนกับเราพระองค์ทำดีกับเราพระองค์จัดเตรียมให้กับเราพระองค์ช่วยกู้เราพระองค์ทรงรักษาเราพระองค์ทรง ประทานชัยชนะให้กับเราความดีนี้จะอยู่กับเราตลอดไปความรักมั่นคงของพระองค์ก็จะอยู่ตลอดไปความรักในรูปแบบที่เชื่อมั่นในตัวเราอยู่เสมอเชื่อในส่วนดีที่สุดของเราอยู่เสมอพระองค์พร้อมที่จะยกชูเราขึ้นอยู่เสมอทั้งหมดนี้อยู่กับเราแล้วดังนั้นไม่ว่าคุณจะอยู่ณจุดใดอยู่ในสถานการณ์ใดในชีวิตปากของคุณสามารถเต็มไปด้วยการสรรเสริญพระเจ้าได้อยู่ตลอดเวลาเพราะเรารู้ว่าพระองค์อยู่ด้วย และทั้งสิ้นที่พระองค์มีให้กับเรานั้นเป็นของเราเรียบร้อยแล้วมารแพ้ไปแล้วพระเยซูชนะไปแล้วชัยชนะพระองค์ประทานให้กับเราแล้วพระองค์ประทานพระนามของพระเยซูคริสต์ให้กับเราเอาไว้ใช้แล้วทุกอย่างอยู่ในมือของเราแล้วเราเพียงแค่วางใจในพระองค์รับรู้พระองค์ในทุกหนทางของเราอย่าพึ่งพาสติปัญญาและความรอบรู้ของตัวเราเองรับรู้ว่าพระองค์ต้องการจะนำไปในทิศทางใดก้าวตามพระองค์ไปแบบไม่ต้องกลัวรู้ว่าถ้าเกิดจะต้องเดินอยู่บนน้ำไม่ต้องห่วงเปโตรก็เดินมาแล้วบนน้ำถ้าพระองค์บอกให้มามาได้เลยแม้สมองเราจะไม่เข้าใจแต่ว่าเราสามารถทำตามได้เพราะพระคัมภีร์บอกแล้วว่าพระเจ้าเฝ้าดูพระวจนะของพระองค์และจะให้มันเกิดผลตามนั้นพระองค์บอกให้ทำอย่างไรเรากล่าวตามนั้นเราลงมือทำตามนั้นพระองค์จะทำให้เกิดผลเองไม่ได้อยู่ในมือเราเราสามารถที่จะ วางใจในพระองค์ได้พึ่งพาในพระองค์ได้ตลอดเวลาให้ปากของเราอย่ากล่าวความตายออกมาอย่ากล่าวออกมาว่าแย่แล้วตายแล้วซวยแล้วทำไงดีหมดปัญญา ตัดออกไปให้หมด ให้ปากของคุณเหลือแค่คำสรรเสริญพระเจ้าของลูกยิ่งใหญ่พระเจ้าทำได้พระองค์จัดเตรียมไว้แล้วพระพรของพระองค์อยู่กับลูกความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงอยู่กับฉันเป็นนิจความดีของพระองค์จะติดตามชีวิตของฉันตลอดไปคุณกล่าวออกมาได้เสมอและคุณจะได้เห็นผลตามนั้นให้เราขอบคุณพระองค์ด้วยกันนะคะ พระบิดาเจ้าลูกขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระองค์ที่ทำให้เราทั้งหลายได้รู้ว่าพระองค์ทรงสถิตอยู่ด้วยกับเราตลอดวันเวลาแม้ขณะที่เราต้องดำเนินไปในจุดที่เราไม่เข้าใจเป็นจุดที่ดูแล้วมืดมนดูแล้วน่าหวาดกลัวแต่เรารู้ว่าเราไม่ได้อยู่ตรงนั้นคนเดียวพระองค์อยู่ที่นั่นกับเราด้วยและพระองค์ไม่ได้เพียงแค่เดินเคียงข้างไปกับเราเท่านั้นแต่พระองค์จัดเตรียมเส้นทางให้กับเราแล้วหนทางนั้นเป็นหนทางที่ไปได้อย่างราบรื่นเพราะเรารับรู้และดำเนินตามพระองค์พระวจนะของพระองค์จะเป็นโคมส่องเท้าให้กับเราเราจะไม่สะดุดพระองค์จะดูแลปกป้องเราอยู่เสมอทุกข่าวร้ายที่เข้ามาทุกสิ่งที่พยายามเข้ามาขวางและมาทำลายมันจะไม่สามารถมีชัยชนะได้เพราะเรารู้ว่าพระองค์ทรงนำหน้าเราไปเราเป็นแกะของพระองค์พระองค์จะสามารถนำเราไปสู่เป้าหมายปลายทางที่พระองค์วางเอาไว้ให้ได้และเรารู้ว่าเราจะฟังแต่เสียงของพระองค์เท่านั้นเรารู้จักเสียงของพระองค์เราจะไม่หลงติดตามเสียงของผู้อื่นไปเป็นอันขาดและเมื่อเราดำเนินไปตามนั้นเรารู้ว่าชีวิตของเราจะเป็นตัวอย่างและจะฉายส่องพระสิริของพระองค์และเราจะช่วยเหลือให้คนอื่นได้ดำเนินในทิศทางนี้ด้วยเช่นเดียวกันเพื่อเขาจะดำเนินไปโดยไม่ต้องหวาดกลัวจะดำเนินไปจนถึงเป้าหมายปลายทางที่พระองค์วางไว้ให้กับเขาอย่างมีสวัสดิภาพเราขอบคุณพระองค์ที่พระองค์จะให้เราไปถึงเป้าหมายปลายทางได้โดยมีสวัสดิภาพและเราจะช่วยเหลือคนอื่นด้วยเราจะเป็นภาชนะของพระองค์เป็นคำพยานฝ่ายพระองค์เราจะช่วยเหลือให้คนอีกมากมายได้หันมาเห็นพระองค์และสรรเสริญพระองค์ขอบคุณพระองค์ในพระนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์เอเมน ขอบคุณค่ะ